เมื่อทัพเดอะกันเนอร์อาร์เซนอลชวดแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบน่าเสียดายเป็นฤดูกาลที่ต้องอกหักซ้ำสองเพราะผลงานโดยรวมทีมก็แทบไม่มีที่ติแทบจะว่าดีพอจะเป็นแชมป์ลีกอังกฤษได้เลยจนมีข่าวตั้งแต่เพิ่งจบฤดูกาลว่าต้องการตัวอเล็กซานเดอร์อีซักหรือไบรอันบร็อบบีที่เป็นตัวเลือกอันดับแรกๆทันทีมีรายงานจากสื่อของอังกฤษว่าอาร์เซนอลกำลังมองหากองหน้าคนใหม่และต้องการเซ็นสัญญาให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อนเริ่มต้นปรีซีซั่นทัวร์เพื่อให้นักเตะรายใหม่ได้ปรับตัวเข้ากับทีมและระบบการเล่นของอาร์เตต้าโดยเร็วที่สุดเพื่อผสมผสานตั้งแต่ก่อนปรีซีซั่นทัวร์โดยได้วางแผนการปรับปรุงทีมสำหรับฤดูกาลปี 2024-2025 เอาไว้แล้วโดยต้องการเสริมทีม 3 ตำแหน่งหนึ่งในนั้นคือกองหน้าและมีนักเตะในทีมชุดใหญ่ที่จะขายออกราวๆ 3-4 คนสำหรับอาร์เซนอลก่อนหน้านี้เคยต้องการไอแวนโทนี่ของเบรนท์ฟอร์ดแต่เพราะราคาที่สูงเกินไปจนกระทั่งอีซักก็น่าจะเป็นไปได้ยากเนื่องจากต้องใช้เงินมหาศาลในการจะทำให้นิวคาสเซิลยอมปล่อยเพราะไม่เคยคิดจะขายแข้งรายนี้เช่นกันจึงต้องมีตัวเลือกสำรองสุดท้ายคือบร็อบบีแข้งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมวัย 22 ปีเพราะมีความเป็นไปได้มากที่สุดราคาน่าจะสู้ไหวซึ่งผลงานเจ้าตัวก็ยิงไปถึง 22 ประตูทั้งที่ทีมผลงานก็ไม่ใช่ว่าจะดี